สมาคมอินเดียพัทยาค่ะเรียกร้องผู้ประกอบการดูแลนักท่องเที่ยวหลังชาวอินเดียระดับ VIP ค่ะถูกทำร้ายในคลับดัง Walking Street ตำรวจพัทยาก็เร่งสอบสวนล่าตัวผู้ก่อเหตุค่ะ นายลักษมันซิงห์นายกสมาคมอินเดียพัทยาได้ออกมาแสดงความห่วงใยในกรณีเกิดเหตุทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวอินเดียอายุ 33 ปี ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวระดับพรีเมียมของคลับอินเดียหลายแห่งในเมืองพัทยา โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันที่ 26 ที่ผ่านมาค่ะ ที่คลับแห่งหนึ่งบนถนน Walking Street พัทยา โดยผู้เสียหายให้การว่าถูกชายชาวอินเดีย ซึ่งเป็นผู้จัดการคลับ พร้อมกับการ์ดรักษาความปลอดภัยค่ะ ได้ร่วมกันทำร้ายร่างกาย ใช้ของแข็งคล้ายไม้ทุบตีที่ขา และใช้อาวุธปืนเจาะศีรษะ บังคับให้จ่ายเงินค่าเครื่องดื่ม พร้อมกับยึดพาสปอร์ตเอาไว้ สืบเนื่องจากการโต้เถียงเรื่องสร้อยคอทองคำที่ถูกยืมไปแต่ว่าไม่ยอมคืนนายลักษมันสิงห์ก็ระบุนะคะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นไม่ควรเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยวระดับ VIP พร้อมกับเรียกร้องให้ผู้ประกอบการในพัทยาให้ความสำคัญกับการดูแลลูกค้า และขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็ว ทางด้านพันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพวงจรปิด และรอผู้เสียหายมายืนยันตัวผู้กระทำผิด ก่อนที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
พันตำรวจเอกธนพงษ์โพธิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเสม็ดจังหวัดชลบุรีสั่งการให้ชุดสืบสวนเข้าจับกุมผู้ต้องหาคดีลักรถจักรยานยนต์หลังจากพบภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ขณะคนร้าย2รายขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนขโมยรถตามจุดต่างๆในพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรีเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้รวม3รายได้แก่นายชินภัทรสิริรัตนพงศ์อายุ 25 ปีและนายพรพจน์ทองเพชรอายุ 26 ปีซึ่งร่วมกันก่อเหตุลักทรัพย์โดยมีหมายจับจากศาลจังหวัดชลบุรีพร้อมของกลางยาเสพติดประเภทไอซ์และยาบ้าส่วนอีกหนึ่งรายคือนายวันเฉลิมแจ่มจำรัดอายุ 29 ปีซึ่งเป็นผู้รับซื้อของโจรมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดของกลางที่ตรวจยึดได้ประกอบด้วยรถจักรยานยนต์จำนวน 3 คันและพระพุทธรูปอีก 2 องค์ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่านำรถที่ขโมยมาไปขายเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายและซื้อยาเสพติดโดยให้เหตุผลว่าไม่มีงานทำและรายได้ไม่เพียงพอเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีค่ะ ก็ได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนว่าพบถุงต้องสงสัยนะคะ ถูกสุนัขคาบมาแทะเล่นบริเวณหน้าออฟฟิศแห่งหนึ่งค่ะ ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองชลบุรี ตรวจสอบเบื้องต้นค่ะ พบว่าเป็นถุงดำภายในนั้นบรรจุยาบ้าจำนวนมากนะคะ ก็คาดว่าเกือบประมาณ 100 เม็ดในที่เกิดเหตุค่ะ ก็พบถุงดำซึ่งบรรจุซองสีส้มลักษณะคล้ายกับถุงมือ โดยภายในนะคะมีเม็ดยาบ้าจำนวนมากกระจายอยู่ แล้วก็พบสุนัขพันธุ์ไทยสีน้ำตาลอายุประมาณ 3 ปี นอนอยู่บริเวณดังกล่าวค่ะ จากการสอบถามพนักงานออฟฟิศนะคะทราบว่าสุนัขตัวนี้มักจะคาบขยะมาเล่นอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งพนักงานพบสิ่งของผิดสังเกตในถุงดังกล่าวค่ะ แล้วก็พบว่าเป็นยาบ้า จึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ ขณะนี้ตำรวจนะคะก็ได้นำยาบ้าทั้งหมดไปตรวจสอบอย่างละเอียด พร้อมกับเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน เพื่อสืบหาต้นตอของยาเสพติดต่อไปค่ะ